ก๋วยเตี๋ยวโลงศพ รับรองความแซ่บครับ พิกัดอยู่อำเภอเจริญศิลป์ เจ้าของร้านก็ใจดี
เอาอัน เดี๋ยว
ราคาก็บ่แพงครับ มีหยังแหน่ล่ะแม่ค้า ขายหยังแหน่ล่ะ บ่แม่นแต่ก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ต้มเส้น ตำบักหุ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด เนื้อเปื่อยค่ะ
บอกพิกัดเพิ่นแหน่ อยู่ไส
อยู่ถนนรอบเมืองเจริญศิลป์ค่ะ
เจริญศิลป์เนาะ
โรงพยาบาลค่ะ
เลี้ยวหน้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ นี่ครับ เบอร์เพิ่นโทรหาเด้อ ผู้อยู่ใกล้ เอฟซี ชื่อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกะ เนี่ย ชื่อร้านเพิ่น <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกยายจันทร์ ก๋วยเตี๋ยวโลงศพว่าซั่น ฟังเป็นตาย้านเนาะ แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บแซ่บ รับประกันความอร่อย หยุดทุกวันอาทิตย์ เอา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตามเด้อ ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ อยู่อำเภอเจริญศิลป์ครับ เอฟซี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาครับ รับรองความอร่อยนะเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับ แม่ค้ายิ้มสวยครับ ใจดีครับ เว้าหวานพร้อม <laughs> โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ